สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่กำลังสอบครั้งแรก ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนใช่ไหมคะ โจทย์วิเคราะห์ยาวๆ ทำไม่ทันเวลา สอบหลายครั้งก็ไม่ผ่าน เนื้อหาที่ต้องอ่านก็เยอะ แต่เวลาเตรียมตัวก็น้อยลงทุกทีค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการสอบถูกรวบรวมไว้ที่นี่ที่เดียว ขอแนะนำ Teacher License Courses ติวสอบวิชาครู คอร์สที่จะเปลี่ยนความกังวลของคุณให้เป็นความมั่นใจเต็มร้อย
ตรงประเด็นตรงจุด ล็อกมงเลยค่ะ
พร้อมเทคนิคลัดที่ไม่มีในตำรา ที่จะช่วยให้คุณวิเคราะห์ข้อสอบได้รวดเร็วทันเวลา และถูกต้องตามหลักการ สอนโดยอาจารย์ติวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ที่ได้รับการยอมรับเชิญเป็นวิทยากรจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ในคอร์ส สอนทั้งเนื้อหา เทคนิค สรุป ทบทวนย้อนหลังได้ตลอดเวลา พร้อมตะลุยโจทย์เสมือนจริงกว่า หนึ่งพัน ข้อ จับเวลาเสมือนนั่งในห้องสอบจริง ให้คุณชินสนามสอบก่อนใคร พิสูจน์แล้วจากความสำเร็จ รีวิวของลูกศิษย์ที่สอบผ่านในครั้งเดียวจำนวนมาก
เข้าใจง่ายแล้วก็มีเทคนิค
เตรียมตัวให้พร้อม ก้าวสู่สนามสอบอย่างมั่นใจ และคว้าใบประกอบวิชาชีพครูมาให้ได้ค่ะ
เอาให้ได้ค่ะ ครั้งเดียวค่ะ
จะทำให้ได้ในครั้งเดียวแหละครับ
พิเศษนะคะสำหรับใครที่กำลังเห็นวิดีโอนี้อยู่ รีบสมัครเลยวันนี้ค่ะ รับส่วนลดทันที อย่ารอช้านะคะที่นั่งมีจำนวนจำกัด คลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าทักแชทเข้ามาในเพจได้เลยค่ะ เพื่อเป้าหมายการสอบผ่านในครั้งเดียว ไปกับเพจ KLN TUTOR ค่ะ